สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยกลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนยารีนาปาร์คนะครับ บ้านตาโมม ตำบลสกาด อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับผม ตอนนี้รอจุกผักบัวเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ พบกับรายการสายเดินครับ ช่วงนี้พี่น้อง อ่า มาแล้ว <laughs> ไปย่างเรา นี่ <coughs> โอ้โห บรรยากาศแบบดีครับ ในสวน โอ้โห เปิดเพลงซ้ำ เขาสิย่างไปไส นี่ย่างไปนี่ อ๋อ สต็อปก่อน นี่ พาจุกผักบัวมาสานฝันครับ เพิ่นอยากลอยกระทงตั้งแต่ ตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อนแล้วพี่น้อง แต่หั้นบ่ได้ลอยนะครับผม วันนี้มีกระทงให้ลอยด้วย เออ
โอ้ย ไปทางไหน
เราจะไปลอยกระทงกันครับ ว่างมื้อใดเราก็ลอยมื้อนั้น โอ้โห สวยงามจริงๆ โอ้ เพลงไหม เอาลอยลอยลอย ระวังตกน้ำนี่ซอยบ่ได้เด้
บ่ถ่ายนำติถ่ายซื่อ
ไปแล้ว ไปวังวัง ลงได้บ่น้อคลิปนี้เนาะ มีแต่เสียงเพลง เสร็จแล้วครับผมลอยกระทง ในที่สุดก็ได้ลอยกระทงจนแล้วครับพี่น้องครับ ถึงสิบ่แม่นมื้อมันก็ตามช่าง แต่ว่าเป็นช่วงเทศกาลลอยกระทงครับผม ลอยกระทงแล้วก็สิหาซื้อแนวกินนะครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการสายเดินครับ เดินแบบจืนๆแหน่ครับพี่น้องมื้อนี้
กินหยังนี่
บ่รู้ โอ้โห ผมชอบบรรยากาศเสียเหลือเกิน สวยงามมาก ๆ ซื้อหยังล่ะเรา
จัก
หึ ซื้ออะไรดี เบิดแล้วตัวนี้ เบิดละ ถ้าบ่ย่างกลับไปซื้อตำบักหุ่ง หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว บรรยากาศหน้างานครับพี่น้องตอนนี้ บรรยากาศหน้างานเป็นแบบนี้นะครับผม ร้านค้าก็มีแถวเดียวนะครับยาวลาดฟาดไปนะครับ โค้งไปทางพู้นนะครับ ก็มีหลายร้านอยู่นะครับผม
เขาขับไปซื้อแล้วเขาก็ออกทางเดิมเพราะมัน
เออเออ กลับทางเก่านั่นล่ะ ไปเด้อ
บ่ลงเก็บ
บ่บ่บ่ <coughs> แหดคอแท้วะ
ปานะครับ ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกท่านด้วยนะครับ ก็ ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วก็ รีบจับจองหา กระทงนะครับเพื่อหาคู่นะครับลอยกระทงในค่ำคืนนี้ นะครับใบละสี่สิบบาทนะครับก็ถือว่า ไม่แพงนะครับท่านที่อยากจะ ย้อนหลังนะครับลอยกระทง ถือว่ายังไม่สายนะครับก็ เรียนเชิญจับจองได้นะฮะใบละสี่สิบบาทนะครับผมวันนี้ก็
ตำ
บรรยากาศตอนนี้นะครับภาวนาอย่าให้ฝนตกมาอีกเลยนะครับ
ตำหยังวะ ปูปลาร้า ทานข้าวยังครับ
ก็
อ่านะครับได้อะไรกินนะ
อยากให้ทุกท่าน
ยังไม่ได้อะไรเลย
ได้รับชม
หรือว่าออกมายากมาก
นะครับหมอลำวงใหญ่ ในค่ำคืนนี้ ซึ่งทาง เจ้าภาพทางบอสได้จัดเตรียมสถานที่
ปูปลาร้ากับข้าวโพดบ่
ไว้แล้วก็มาเจอ
หรือสั่งอิหยัง
พายุฝนในวันนี้นะครับ
จักแหล้วปกติเห็นสั่งแต่ตำข้าวโพดเนาะ อาหารก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ตามหน้างานทั่วไปนะครับพี่น้อง มันสิซื้อหยังไปไว้กินได้ล่ะยังบ่รู้อยู่ มีแต่ลูกชิ้นเท่านั้นแหล้ว
ในช่วงนะครับก่อนที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะขึ้นนะครับวันนี้นะครับของเราจะมีทีมโฟกซองนะครับแสดงให้ท่านนะครับ
คนกำลังหลั่งเข้ามาครับพี่น้องตอนนี้
ชมก่อนที่จะ
ในงานมีเวทีน้อยนะครับมีวงโฟล์กซองนะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะขึ้นทำการแสดงนะครับ
ตอนแลง
แล้วก็ในสวนตอนนี้นะครับมีกระทงจำหน่ายนะครับท่านใดนะครับที่อยากจะลอยกระทงนะครับเก็บภาพบรรยากาศสวยๆวันนี้นะครับผมเรียนเชิญนะครับที่ซุ้มด้านหน้านะครับตรงไปนะครับสี่แยกของเรานะครับข้างหลังของคุณยนต์นะครับจะมีซุ้มลงซุ้มกระทงจำหน่ายให้แก่นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผม
ก็บ่แม่นตอนแลงแหล้วพี่น้องเล่น พร้อมพร้อมกันกับหมอลำนี่ล่ะครับผม แล้วก็ หมอลำเล่นสามทุ่มตามปกตินะครับ สอดแจ้งนะครับพี่น้องครับ มีกระทงจำหน่ายนะครับพี่น้องไผอยากลอยกระทงนะครับ
อยาก ภาพเป็นที่ระลึกนะครับกระทงเรามีจำหน่ายสวยๆ
มีกระทงจำหน่ายมีที่ให้ลอยด้วยนะครับ
สี่สิบบาทเท่านั้นนะครับวันนี้นะครับ
สถานที่สวยงามน่ามาเที่ยวน่ามาชมมากมาก
กับบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับในยามค่ำคืนของยารีนาพาร์คของเรานะครับวันนี้
คืนนี้ครับ
เราสวยสวยตอนยามค่ำคืนกับแสงยารีนาพาร์คของเราอีกเช่นเคยนะครับผม
ยำปูม้า
พบกับมหกรรมนะครับดนตรี festival นะครับผมเขาดาวปีใหม่นะครับเตรียมพบกับลำไยไหทองคำนะครับผม
ตัวละสิบบาทเพิ่นว่า เอ่อเพิ่นขายเป็น
และก็เอวาอาจุ
เพิ่นขายเป็นยำ เพิ่นบ่ขายเป็นห่อ
นะครับบุ๊กสุภการ
แม่นก็เลยบ่ซื้อ เพิ่นเอามาน้อยเพิ่นว่า มันสิบ่พอขาย
เม้งอภิสิทธิ์นะครับอีกอีก
ปะ เรา เสร็จแล้วครับผมกับรายการสายเดิน นี่เลี้ยวเข้านี่ก็ได้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเปียกลำเพลิน Official นะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กันหลายๆครับ คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆครับผม เปียกลำเพลิน Official ช่องเล็กๆ ฝากไว้สักช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ